สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมพาพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ กลับมาหาคนลับแลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อจะบอกว่าวันนี้ก็ไม่ได้เนาะ เมื่อสักครู่นี้เองผมเดินออกจากป่าไปแล้วนะพี่ๆ แล้วก็เกิดความแบบกังวลนะครับ ว่าไม่สบายใจเลยอะ คือเขาให้ผมอะไปหาตรงประตูเมืองแต่ผมไปแล้วนะครับ แต่ไม่เจอใครผมก็เลยตั้งใจจะเดินออกจากป่าแต่ในใจครับคิดตะหงิดตะหงิดอยู่ว่าเออคิดแบบว่าแบบมันเหมือนอะไรมาติดขัดอยู่ในใจอะมันเฮ้ยเราแล้วเราทำไมไม่รอเจอเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปนั่งรอเจอเขาก่อนเลยดีกว่านะครับ เพื่อว่าเขาจะไปที่ไหนก่อนแล้วถึงจะกลับมาเนาะโอเค เพื่อความสบายใจของตัวผมเองด้วยนะครับ ก็จะไปนั่งรอเขานะครับ ตรงประตูเมืองนะพี่ๆนะไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับไปครับก็ตอนนี้นะครับผมก็เดินทางอ้อมมาอีกหนึ่งทางนะครับ เพื่อที่จะมาตรงประตูเมืองนะครับพี่ๆอันนี้ก็จะเป็นการเดินย้อนลงไปข้างล่างนะครับ ที่เป็นประตูเมืองนะก็จะเดินย้อนลงไปตรงลำห้วยนะครับนี่ครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะตรงนี้น้ำแห้งหมดเลยนะครับนี่แล้วก็ไม่มีน้ำเลยนะ ตรงนี้นะครับมีปลาเยอะเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้มันคือลูกอะไรครับนี่ครับมันคือลูกอะไรไม่รู้เนี่ยมันมีรอยสัตว์เอามากินนะครับ เนี่ยดูนะครับ เป็นรอยแท้นะนี่เหมือนกระรอกหรือเปล่ากระรอกกระแตอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยรอยกินเต็มเลยอุ้ยต้นไม้ต้นนี้มันมีลูกด้วย เนี่ยครับต้นเนี้ยมันมีลูกนะครับ นี่ดูดิมันเหมือนคล้ายๆสับปะรดเลยอะพี่ๆผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้นอะไรนะดูเปลือกมันเหมือนสับปะรดเลยอะเนี่ยรอยสัตว์ป่ามากินนะครับ เป็นรอยฟันเลยนะครับ ดูที่เปลือกมันนะดูที่แกนมันนะครับอืมลูกมันกินได้ด้วยนะถ้าสัตว์ป่ากินได้เราก็ต้องกินได้นะครับนี่ครับต้องมีตัวอะไรมากินแน่เลยนะอันนี้คือต้นของมันนะเนี่ยแต่ผมไม่เห็นลูกที่มันสุกเลยนะมันคือลูกอะไรกันแน่หรือว่าเป็นไม่ใช่ลูกของต้นนี้ แต่ผมว่าเป็นลูกของต้นนี้แหละ มันตกลงมานะครับ เนี่ย เนี่ยเป็นรอยฟันเลยนะครับ เป็นรอยเหมือนตัวอะไรแท้ดู นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตรงประตูเมืองนะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆนะ อุ๊ย เฮ้ย ยังไม่เจอใครเลยนะ ดูดิ นี่ผมก็เดินไปสักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ยังไม่เจอใครเลยนะครับ ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะ เขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ อันนี้ผมมารอบสองแล้วนะของวันนี้นะ แต่ยังไม่เจอเลยนะพี่ๆไม่รู้ว่าเขาหายไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปข้างล่างอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไปดูแถวโซนข้างล่างนะว่าจะเจอหรือเปล่า แล้วก็จะเดินย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าผมก็เดินตามเขามาติดๆนะรอบแรกอะแต่ก็ขึ้นมาก็ไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าไปที่ไหนแล้วนะครับ นี่นะ ตรงนี้เป็นประตูเมืองนะครับ เนี่ยครับ นี่ ซึ่งผมเข้าไปไม่ได้แน่ๆเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเขานะ อุ้ย เดี๋ยวผมจะเดินลงไปข้างล่างนะ ไปดู แถวๆข้างล่างก่อนนะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่านะ อันนี้เป็นโซนน้ำตกนะครับ ถ้าเกิดเราเดินขึ้นมาก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันเนาะ เดินค่อนข้างจะยากนะ ก็ ไม่เจอเลยนะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะลงไปดูแถวๆข้างล่างตรงนู้นนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่าทางลงยากด้วยนะ ดูดิ เป็นน้ำตกเลยนะครับ อุ๊ยลื่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งนะ ต้องเจอให้ได้ครับวันนี้อึ๊บ เป็นทางลงนะครับ ค่อนข้างจะชันมากเลยนะ หินค่อนข้างจะลื่นนะครับ ถ้าเกิดไม่มีรากไม้พวกนี้ลื่นแน่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะมืดครึ้มนะครับวันนี้ ตรงนี้เป็นน้ำตกนะครับตรงนี้ก็ จะเป็นต้นไม้นะครับที่ยื่นออกมาในน้ำนะ เดี๋ยวผมต้องเดินวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปดูข้างบนนะเดี๋ยวผมจะดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับว่าจะ เจอ หรือเปล่านะ นี่ครับ โอ้ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่ เขาเดินหายไปแล้วนะครับคือจะเขาจะเดินผ่านไปทางนี้นะครับแล้วก็หายไปเลยนะที่ที่ ผมว่าทางที่ผมเดินไปอ่ะก็ใกล้แล้วนะแต่ ยังไม่เจอเขาเลยนะ หรือว่าเขากลับเข้าเมืองไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เพราะมันจะช้าตรงที่ตอนที่เราปีนตรงนี้แหละครับมันช้ามากเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะปีนกลับไปดูข้างบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางนะครับระหว่างเดินไปที่เมืองประตูเมืองนะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะครับพี่ๆเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างครับข้างบนนู้นนะ ผมต้องเดินผ่านตรงนี้ไปก่อนนะครับ ขึ้นค่อนข้างจะยากนะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับประตูเมืองที่เขาเข้าไปเมื่อวานแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้ผมก็มาอยู่ที่ประตูเมืองแล้วนะใกล้ๆประตูเมืองแล้วนะครับ ป่าเขียวเลยนะครับ แต่ผมยังไม่เจอเขาที่ประตู เมืองเลยนะไม่รู้ว่า ไปอยู่ตรงไหนแล้วนะ เฮ้ย เจอแล้วครับพี่พี่ นู่น เขานั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ เขาบอกให้ผมมาหาตรงนี้นะ ดูดิ เขานั่งอยู่เฉยเลยนะครับ เขาบอกว่าให้ผมมาหาที่ประตูเมืองนะครับ ผมจะเข้าไปใกล้ๆเขานะ ตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยกับเขานะครับ มันเข้าไปไม่ได้นะพี่ มันโดน เข้าไปแบบ แล้วมันก็ เด้งออกไปเลยอ่ะ เขาถึงบอกว่าคนที่มีบุญจริงๆนะครับถึงจะได้เข้าไปนะ มันเด้ง โอ้ยเมื่อกี้เขาจะให้ผมเข้าไปในเมืองกับเขานะครับแล้วเขาก็จับมือผมแล้วก็ดึงเข้าไปในจะเข้าไปในหินนะแต่ผมเข้าไปไม่ได้นะครับแล้วมันเด้งออกมาเลย อ้าว โอ้เจ็บขาเลยครับ โอ้โห เดี๋ยว ผมออกจากป่าก่อนดีกว่านะครับพี่ๆผมว่า แล้วเขาก็เน้นย้ำมาครับอันนี้ต้องออกจากป่าก่อนนะครับถึงจะเปิดได้นะมันหนักๆนะ โอ้โห ต้องคนที่มีบุญเท่านั้นนะครับถึงจะได้เข้าไปนะ ตรงนั้นเลยเนี่ยเขาพยายามดึงผมเข้าไปนะครับเมื่อกี้นี้อยากจะให้ผมเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยนะแต่ ดึงปุ๊บ ดึงผมเข้าไปนะแล้วผมก็เด้งออกมาตกลงไปเลยนะครับ อ๋อยังเจ็บไม่หายเลย ต้องคนที่มีบุญเท่านั้นนะครับถึงจะได้เข้าไปนะครับผมคงต้องไปทำบุญเยอะๆแล้วนะพี่ๆนะ อาจจะได้เข้าไปในเมืองกับเขาเพื่อจะไปดูอะไรบ้างนะครับ โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับก็หากชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเดี๋ยวผมเดินทางออกไปจากป่าก่อนดีกว่าผมอยากรู้แล้วว่าในถุงอะที่เขาให้มามันคืออะไรนะพี่พี่ไปเดี๋ยวผมออกจากป่าก่อนดีกว่านะครับไปครับ ออกจากป่าก่อนดีกว่า